ปทุมธานี โตโยต้าชัวร์ ปทุมธานี คลองสี่ ธัญบุรี เปิดบ้านจัดคอร์ส ชงกาแฟแบบมืออาชีพ พร้อมชวนร่วมงานใหญ่ Hilux Festival สี่ถึงหก กรกฎาคมนี้ สาขาอำเภอเมืองปทุม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ศูนย์โตโยต้าชัวร์ ปทุมธานี คลองสี่ ธัญบุรี ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ได้มีการจัดกิจกรรมเปิดบ้าน คอร์สเรียนชงกาแฟแบบมืออาชีพ เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้ที่สนใจในธุรกิจเครื่องดื่ม โดยได้รับเกียรติจากคุณประสิทธิ์ ไซนนทรีย์ ผู้จัดการฝ่ายบริหารการขาย บริษัทโตโยต้าปทุมธานี ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด กล่าวเปิดงานและให้การต้อนรับผู้เข้าอบรม ร่วมด้วยทีมงานจากศูนย์โตโยต้าชัวร์ปทุมธานี คลองสี่ ธัญบุรี ภายในคอร์ส ผู้เข้าอบรมจะได้เรียนรู้เทคนิคการชงกาแฟอย่างครบถ้วนตั้งแต่พื้นฐาน พร้อมสูตรเครื่องดื่มยอดนิยม ที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริง โดยมีใบประกาศนียบัตรรับรองจาก Aroma Coffee Academy โรงเรียนพัฒนาธุรกิจร้านกาแฟชั้นนำ
ผมนายประสิทธิ์ไซนนทรีย์นะครับเป็นผู้บริหารของบริษัทโตโยต้าปทุมธานีผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดนะครับอยู่ในเขตปทุมธานีเส้นรังสิตนครนายกนะครับอันนี้กิจกรรมสอนทำกาแฟนะครับพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การดูกาแฟเม็ดเมล็ดกาแฟการสถานที่ปลูกกาแฟจนถึงสุดท้ายลงมือปฏิบัติในการทำกาแฟแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการชงเรื่องของน้ำอย่างอื่นอีกด้วยนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากอโรมาไทยแลนด์นะครับจากทีมงานมาให้ความรู้กับทางที่ผู้เข้าอบรมนะครับเราสอนตั้งแต่ภาคทฤษฎีนะครับดูว่ากาแฟที่มาของกาแฟเนี่ยมาจากไหนนะครับแล้วก็ลงมือปฏิบัตินะครับแล้วก็ให้ทุกคนลงมือปฏิบัติเลยเราเน้นเรื่องของการปฏิบัติเป็นหลักนะครับขอขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผู้เข้าอบรมทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมของโตโยต้าปทุมธานีซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับจัดที่โตโยต้าชัวร์นะครับอยู่ที่คลองสี่ธัญญะนะครับโชว์รูมเราเนี่ยเรามีอยู่สามโชว์รูมนะครับก็คือที่สาขาอำเภอเมืองนะครับอยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับแล้วก็อีกสาขาสำนักงานใหญ่เราอยู่ที่คลองหลวงนะครับโตโยต้าปทุมธานีสาขาคลองหลวงนอกจากนี้ที่นี่ก็คือโตโยต้าชัวร์นะครับเราให้บริการรับแลกเปลี่ยนรถนะครับแล้วก็เรื่องของการให้สินเชื่อด้วยนะครับมี car spa ด้วยนะครับ ในส่วนของรถอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเราเองเนี่ยเป็นผู้จำหน่ายโตโยต้านะครับแล้วก็เราก็รับบริการแต่งรถให้กับลูกค้าด้วยโดยแล้วแต่คุณลูกค้าจะเลือกว่าจะเอาแบบไหนนะครับซึ่งของเราก็ เป็นที่สนใจของลูกค้าทั่วไปที่มาให้เราแต่งที่เห็นอยู่ข้างล่างนะครับ หลายๆมุมนะครับก็สำหรับกิจกรรมพวกนี้เราจัดประจำทุกเดือนนะครับ เราก็จะมีนอกจากสอนกาแฟแล้วเนี่ยเราก็จะมีสอนทำหมูกรอบนะครับ ก็สอนตั้งแต่จับมือทำเลยนะครับ วิธีการดูหมูจนสุดท้ายทำหมูเอาไปขายเป็นอาชีพได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้กิจกรรมที่เราจะมีขึ้นในเดือนหน้านะครับ วันที่สี่ วันที่ห้า วันที่หกนะครับ ที่สาขาอำเภอเมือง เราจัดกิจกรรม Hilux Festival นะครับจัดกิจกรรม สาม วันเลยนะครับ นอกในกิจกรรมนั้นเนี่ยก็จะมีการประกวดร้องเพลงนะครับ มี ประกวดการเต้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโตโยต้านะครับ แล้วก็เชิญชวนเรื่องอาชีพทำสอนทำอาชีพ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการทำงานประเภทเดียวเนี่ยเราคิดว่ารายได้อาจจะมีไม่เพียงพอกับกิจในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับสมาชิกทุกท่านแล้วก็ ลูกลูกค้าที่มีความประสงค์จะมีอาชีพเพิ่มนะครับ ก็เรียนเชิญมาเรียนอาชีพที่โตโยต้าปทุมธานีผู้จำหน่ายโตโยต้าได้ครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน